ครับสวัสดีครับพบกับครูเปาอีกแล้วนะครับวันนี้จะยังไม่ได้มาสอนเป็นเพลงนะครับแต่ว่าจะมาสอนเป็นเทคนิคนะครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับในเรื่องของการเล่นกีตาร์นะครับทีนี้หลายคนเนี่ยพอดีดกีตาร์ได้แล้วเนี่ยอยากจะเริ่มเกากีตาร์บ้างนะครับผมอยากจะแบ่งให้ทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับอย่างแรกเนี่ยเราดีดกีตาร์ให้คล่องก่อนนะครับพอเราดีดคล่องมาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็โอเคเรารู้สึกว่าโอเคดีดได้คล่องละจับได้คล่องละแล้วเริ่มอยากจะเกากีตาร์นะครับพอเกากีตาร์เนี่ยจะเป็นอีก step หนึ่งแล้วนะครับที่เราจะต้องฝึกมากขึ้นแล้วก็รายละเอียดเนี่ยความยากของมันก็คือมือขวานะครับที่จะต้องไล่มาทีละนิ้วอะไรเหล่านี้นะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยถ้าปกติเนี่ยถ้าผมเล่นกีตาร์ตัวเดียวนะครับหรือต้องนำนมัสการเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยเกากีตาร์นะครับผมก็จะใช้เป็นการดีดซะมากกว่าแน่นอนว่าแม้รู้สึกว่าการเกาเนี่ยมันจะเพราะมากๆนะครับแต่ว่าเวลาเราเกาเนี่ยเสียงกีตาร์เนี่ยก็จะเบาลงไปอีกนะครับอันนี้ผมพูดในกรณีที่ว่าไม่ได้ต่ออุปกรณ์ไม่ได้ต่อแอมอะไรอย่างนี้นะครับก็เสียงมันก็จะเห็นความแตกต่างนะครับท่านี้ดีด นะครับแล้วเวลาที่เราดีดเนี่ยมันจะได้ใน part ของการเล่น rhythm ไปด้วยนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่ามีทั้งจังหวะมีทั้งเสียงกีตาร์นะครับพอเราเกาเนี่ยแน่นอนครับ เกาเนี่ยก็จะเพราะนะครับเกาก็จะมีเสียงเบสนะครับแล้วก็มีเป็นเสียงกีตาร์นะครับทีนี้ถ้าจะเริ่มเกากีตาร์นะครับก็เราก็ต้องเรียนรู้ pattern ในการเกากีตาร์นะครับซึ่ง pattern ที่ใช้อยู่เนี่ยหลักๆเนี่ยผมก็ใช้อยู่ประมาณ4 pattern นะครับที่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าที่เอามาใช้อยู่บ่อยๆเนี่ยจะเหลือแค่2นะครับทีนี้ ก่อนจะเกากีตาร์นะครับแบ่งอย่างนี้ก่อนอันนี้สำหรับคนที่เล่นได้แล้วนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ายังเล่นไม่ได้แล้วมาฝึกเกาเนี่ยมันจะ ยากไปนะครับทีนี้ผมอยากให้แบ่งสายกีตาร์เป็น2ส่วนนะครับส่วนด้านล่างสายที่1 2 3อันนี้นะครับเนี่ยครับแล้วก็นิ้วนะครับผมก็จะเป็นนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับก็จะมีตัวอักษรแทนนะครับ ก็เป็น I นะครับ I M แล้วก็ A นะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางส่วนนิ้วโป้งก็จะเป็นตัว P นะครับ3สายนี้นะครับ3นิ้วนี้เนี่ยก็จะอยู่คอยเป็นหลักเลยนะครับ ในการเกาเนาะทีนี้เจ้าตัวนิ้วโป้งนะครับก็จะครอบคลุม3สายด้านบนนี้นะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับกีตาร์เบสนะครับซึ่งคนที่พอเริ่มเกากีตาร์ได้เนี่ยก็จะเล่นเบสได้ด้วยเพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าตัวเบสของคอร์ดนั้นๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งเวลาเล่นเบสเนี่ยมันกดตัวเดียวนะครับแต่เบสเนี่ยจะสายใหญ่กว่าแล้วก็ fret ใหญ่กว่านะครับ เบสเนี่ยที่มี4สายนะครับก็จะเริ่มนับจากสายที่3ของกีตาร์นะครับจะเป็นสายที่1ของเบสนะครับสายที่2ของเบสสายที่3สายที่4อันนี้พูดถึงถ้ากีตาร์เบสนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลาสกีตาร์เบสเร็วๆนี้นะครับทีนี้โอเคเวลาเราเกานะครับ เราเกาเราก็จะต้องใช้ มีการเกาจากเบสก่อนนะครับแล้วก็ไป3สายด้านล่างนะครับหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนแบบนี้นะครับทีนี้ในแต่ละคอร์ดเนี่ยเราต้องมารู้ว่าเบสของมันนะครับอยู่ตรงไหน นะครับอยู่ในสายที่ 4 ในสายที่ 5 หรือในสายที่ 6 นะครับผมขอยกตัวอย่างจาก 4 คอร์ดนะครับ 4 คอร์ดที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วในคีย์ G นะครับ ผมเริ่มจาก E minor ก่อนเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาฝึกเกาอะไรเนี่ยผมจะเริ่มจาก E minor นะครับเพื่อฝึกมือขวาเพราะว่าเจ้าคอร์ด E minor เนี่ยตัวเบสนะครับมันจะอยู่ที่สายเปล่าสายที่ 6 นี้นะครับแล้วเราก็สามารถ เกาได้นะครับโดยที่ไม่ต้องจับคอร์ดจับหรือไม่จับนะครับก็เสียงเหมือนกันนะครับซึ่งผมจะใช้ไว้สำหรับในการฝึกมือขวานะครับทีนี้ ในการเกานะครับมันก็จะมี pattern ของมันเหมือนกันนะครับซึ่งใน pattern แรกเนี่ยที่ผมอยากจะให้ไปฝึกกันก่อนนะครับแล้วก็ที่ใช้อยู่บ่อยๆนะครับผมก็ใช้อยู่อันนี้นะครับก็จะเป็น pattern ที่พูดว่าเบสนะครับแล้วก็สายที่ 3 สายที่ 2 สายที่ 1นะครับเบส3 2 1เบสแล้วก็ท่องอย่างนี้ก่อนนะครับ เบส3 2 1เบส3 2 1เบส3 2นี้โดยใช้ metronome ก็ได้นะครับทีนี้พอไปใน metronome เนี่ย นะครับก็อันแรกเราก็ตาม metronome เลยนะครับเบส3 2 1เบส3 2 1เบสอันนี้ยังเป็นคอร์ด E minor นะครับจะสังเกตว่าผมจับหรือไม่จับก็เสียงเหมือนกันนะครับ ทีนี้เพิ่มมือขวาซับซ้อนขึ้นไปนะครับทีนี้ใน1ติ๊กนะครับ เราจะเล่นเป็น2ครั้งนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น 8 โน้ตนะครับเพิ่มการนับเป็น and เข้าไปนะครับ อันนี้มันนับ1 2 3 4ใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่ม one and two and three and four and one and two and three and four and เบส3 2 1เบส3 2 1เบส3 2 1นะครับอันนี้ก็เป็น pattern ในการเกาวันนี้เสร็จอันต่อมานะครับคอร์ด G เหมือนกันนะครับเบสก็อยู่ในสายที่6นะครับ ก็ฝึกโดยเปิด metronome อีกแล้วครับเริ่มแรกก็เกาแบบ one two three four one two three เริ่มใส่ and เข้าไปนะครับ one and two and three and four and one and two and three and four and ตัวต่อไปนะครับคอร์ด C เนี่ยครับ สายเบสก็จะอยู่ในสายที่5นะครับก็ pattern เหมือนเดิมนะครับก็เบส3 2 1นะครับไปให้คล่องเนาะเบส3 2 1นะครับไปทีละตัว จะสังเกตว่า1ห้องที่มี4จังหวะนะครับถ้าเราดีดแบบนี้เนี่ยจะได้แค่รอบเดียวนะครับ แต่พอเป็น8 โน้ตเนี่ยมันเหมือนกับว่าได้2รอบนะ one and two and three and four and one and two and three and four and นะครับ ไล่ไปทีละคอร์ดนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนเนาะอย่าอันนี้เราต้องทำความคุ้นเคยแต่ละคอร์ดก่อนนะครับแล้วก็คอร์ด D นะครับone two three four เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ดีดทีละตัวก่อน ให้นิ้วเราคุ้นเคยก่อนนะครับ หรือจะต้องเป็นโป้งชี้กลางนางแล้วก็เริ่มเป็น 8 โน้ตนะครับ ใส่ and เข้าไป one and two and three and four and one and two and three and four and นี่ก็เป็น pattern เริ่มต้นนะครับที่ใช้สำหรับในการเกานะครับทีนี้ผมลองยกตัวอย่างนะครับผมเกาไปในเพลงพระเยซูเป็นที่รักของข้านะครับก็ใช้คอร์ด G นะครับไป D ใช่ไหมครับไป E minor ไป C นะครับใช้แค่4คอร์ดนี้วนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมเกาเป็น8 โน้ตนะครับ เกาเป็น8 โน้ตหมายถึงว่านี่นะครับ one and two and three and four and one and two and three and four one and two and three and four รักพระองค์มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปก็มีพระองค์ พระผู้ช่วยและทรงเป็นเพื่อนข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ ซึ่งเพลงโบสถ์นะครับมันสามารถใช้การเกาเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้แบบเดียวอันนี้ผมก็เอามาจากในเพลงที่บางทีผมใช้เกาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยเพลงของโบสถ์เพลงในคริสตจักรเนี่ยครับจะไม่ได้บอกว่าเราต้องเกาแบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์ในการฟังดนตรีของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับซึ่งพอเกาเนี่ยครับก็อย่างที่บอกก็จะทำให้ถ้าเอาไปใช้ในโอกาสในการร้องเพลงพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อันนี้ก็เป็น pattern ที่ลองเริ่มฝึกเกาดูนะครับอันนี้เป็นเหมือนกับ EP แรกในเรื่องของการเกากีตาร์เนาะก็เอา pattern นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวใน EP ที่2เนี่ยผมจะเริ่มสอน pattern ที่ซับซ้อนขึ้นไปนะครับแล้วก็จะสามารถเอาไปฝึกได้เป็นลงได้ในหลายๆเพลงนะครับก็แทนที่จะดีดอย่างเดียวใช่ไหมครับเวลาที่เราร้องเพลงพิเศษเราใช้ pattern เหล่านี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วก็สามารถไว้เล็บได้นะครับแล้วก็ ใน EP ต่อไปเนี่ยก็จะมาบอกในคีย์อื่นๆนะครับที่ในการเกากีตาร์แล้วก็ตัวเบสมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับโอเคครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดเกากีตาร์ลองฝึกดูแล้วได้ไม่ได้ยังไงก็ยังคอมเมนต์เข้ามานะครับก็ฝากช่องด้วยนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ